สวัสดีจ้า คลิปนี้แบตตี้ก็จะมาสรุปความแตกต่างระหว่างทหารหมวกแดงกับทหารหมวกดำมีความแตกต่างกันอย่างไร ไปฟังกันเลย หนึ่ง ทหารหมวกแดงจะฝึกหนักมากกว่าทหารหมวกดำ ซึ่งข้อมูลนี้แบตตี้ได้มาจากนายสิบจ่าและก็นายร้อยที่ย้ายเข้ามาอยู่ในค่ายหมวกแดง สอง ทหารหมวกแดงกับทหารหมวกดำจะมีการเทสร่างกายทุกๆสัปดาห์ แต่ว่าทหารหมวกแดงเมื่อเทสร่างกายได้ตามมาตรฐาน จะมีโอกาสไปเรียนพลทหารร่ม ซึ่งเมื่อเรียนจบออกมาก็จะได้ค่าปีก สองพันห้าร้อย และก็บวกเงินเดือนอีก หนึ่งหมื่น บาท สาม ทหารหมวกแดงและทหารหมวกดำ จะมีหมวกใบเล่ที่แตกต่างกัน ทหารหมวกทหารหมวกแดงจะได้หมวกใบเล่เป็นสีแดง ทหารหมวกดำจะได้หมวกใบเล่เป็นสีดำ สี่ ทหารหมวกแดง คนไหนที่ติดทหารหมวกแดง จะต้องติด สอง ปีเท่านั้น ซึ่งจะแตกต่างจากค่ายทหารหมวกดำ เพราะทหารหมวกดำจะมี หก เดือน หนึ่ง ปีและ สอง ปี ห้า ทหารหมวกแดงไม่มีโอกาสที่จะยกเงินเดือนให้กับนายและออกไปอยู่ข้างนอกได้ตามปกติ แต่ว่าค่ายหมวกดำบางค่ายอาจมีการยกเงินเดือนให้กับนายและออกไปอยู่ข้างนอก เมื่อถึงเวลาปลดและค่อยกลับมาในค่าย ซึ่งข้อมูลนี้แบตตี้ไม่ได้พูดมาลอยๆ แบตตี้มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่มันติดทหารหมวกดำแล้วมันทำวิทำวิธีนี้ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ก็สามารถคอมเมนต์หรือติชมได้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แบบทำคลิปต่อๆไป ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย